INDY FM Radio Professionals.
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนก่อนเที่ยงของวันนี้นะคะ วันเสาร์ต้นเดือนค่ะทุกคนคะเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ชมไลฟ์อยู่ ตอนนี้นะคะเข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันเสาร์วันนี้ไปพร้อมๆกัน ซึ่งตอนนี้นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ พร้อมที่จะเข้ามารายงานพยากรณ์อากาศเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
รายงานพยากรณ์อากาศประจำวันสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะคุณพัชรีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุภาวดีค่ะ
ขออภัยด้วยนะคะ กว่าโปรแกรมมันจะรัน กว่ามันจะเข้าที่ เราอาจจะรีบร้อนเขาเกินไปนะคะ โปรแกรมเขายังไม่ได้ทันจะแบบ restart เราก็จะไปไปไปแบบว่า <laughs> เขายังไม่ทันจะหายใจได้เต็มปอดเลย ดิฉันก็กดหนึ่งแล้วจะแบบจะให้เขาหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย มันมันยังก็เลยมันก็เลยยิ่งทำให้ delay ไปนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ เช้าวันเสาร์ต้นเดือนคุณพัชรีคะ วันนี้อากาศในภาพรวมๆของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราเป็นยังไงบ้างเรามาเริ่มต้นรายงานกันเลยค่ะสำหรับแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ในส่วนของแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะวันนี้เราก็จะเห็นว่า ร่องมรสุมค่ะก็ได้พัดผ่านทางด้านภาคใต้นะคะแล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงทางด้านทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะตัวนี้ก็จะทำให้ในโซนของภาคใต้ตอนบนของเราเนี่ยจะมีฝนเยอะกว่าโซนของภาคใต้ตอนล่างนะคะในส่วนของภาคใต้ตอนล่างเนี่ยก็จะยังคงเป็นฝน
ค่ะ
เอ่อลักษณะของฝนฟ้าคะนองในช่วงตอนเย็นถึงตอนค่ำซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นฝนจากฝั่งด้านตกของแต่ละจังหวัดนะคะซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะพอมา เดี๋ยวนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ในในส่วนของภาคไทยดาวเทียมนะคะเราก็จะเห็นว่าตัว ภาคใต้ตอนล่างนะคะก็จะมีเมฆที่ค่อนข้างยังน้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของภาคใต้ตอนบนเนี่ยจะมีเมฆเยอะกว่าแต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่แต่ทางด้านอ่าวไทยตอนบนนะคะส่วนตอนล่างเนี่ยก็ถ้ามีก็คือเลยลงไปทางด้านมาเลเซียเลยนะคะ
อือฮึ
ส่วนตอนกลางอย่างเช่นทางด้านสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาเช้านี้ยังถือว่าฝนเอ้ยเมฆยังค่อนข้างน้อยอยู่
อือฮึนั่นคือทำให้อากาศเช้านี้ปลอดโปร่งทีเดียวค่ะคุณพัชรีคะใช่ไหมคะใช่
ค่ะ ใช่ ใช่ใครรีบตากผ้าซักผ้ารีบด่วน
อืม รวมถึงอาบน้ำน้องหมาด้วยค่ะรีบเลยค่ะเมื่อเช้า ดิฉันก็เลยมาถึงออฟฟิศสายจุกมากเลยค่ะต้องรีบอาบน้ำให้น้องหมาก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากเลยคุณพัชรีคะต้องใช้เวลาอากาศดีให้เป็นประโยชน์นะคะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะคะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะก็จะมีฝนกำลังอ่อนอยู่ทางด้านในอ่าวไทยหน้าจังหวัดประจวบกับชุมพรนะคะแล้วก็มีฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่ในทะเลอันดามันตอนบนทางด้านระนองกับทางด้านพังงานะคะนิดๆหน่อยๆนะคะค่ะ
ค่ะ วันนี้เราใช้ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสถานีตรวจที่สทิงพระค่ะ
ค่ะสำหรับเรดาร์สทิงพระนะคะเราก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่นะคะโซนภาคใต้เราคือยังไม่มีฝนมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆอยู่ทางด้าน จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งอย่างที่บอกก็คือจะอยู่ทางด้านฝั่งตกของจังหวัดหรือฝั่งด้านในนะคะซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งที่ติดกับทางด้านกระบี่นะคะ
ค่ะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ค่ะในโซนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ อ่าฝนส่วนใหญ่นะคะก็จะอยู่ทางตอนบนของภาคนะคะซึ่งตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงนครศรีธรรมราชนะคะจะมีฝนได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะในส่วนของภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่พัทลุงนะคะสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสเนี่ยไอแล้วก็ยะลานะคะก็จะมีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีนราธิวาสที่เดียวนะคะที่มีโอกาสมีฝนได้เท่ากับภาคใต้ตอนบนก็คือร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
อืม อืม นะคะ คุณมาริสาสวัสดีค่ะ คุณสำราญสวัสดี คุณยายอ้วนสวัสดีค่ะ นะคะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้วันนี้เนี่ยภาคใต้ตอนบนปริมาณฝนจะเยอะกว่าภาคใต้ตอนล่างเรา หน่อยนึง
ใช่ค่ะอ่าเยอะหน่อยใช่ค่ะเยอะกว่าสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าอาจจะมีลักษณะฝนอ่อนเข้ามาได้ตั้งแต่บ่ายนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นว่าบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีฝนเล็กน้อยนะคะอ่านิดๆหน่อยๆมาตั้งแต่ตอนเช้าด้วยค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของสงขลาเรานะคะจะเห็นว่าเราให้ฝนในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็จะเห็นว่า มีลักษณะเป็นฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะก็เริ่มได้ตั้งแต่ก่อนเที่ยงเล็กน้อยนะคะจนถึงในช่วงบ่ายหลังจากนั้นในช่วงดึกก็ถ้ามีบ้างก็มีเล็กน้อยนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็คือเอ่อยังค่อนข้างประกลุ่มอยู่สำหรับวันนี้นะคะค่ะ
ก็หวังว่าคนที่ชมไลฟ์อยู่ในวันนี้นะคะ ก็จะได้ประโยชน์ได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาชมย้อนหลัง ในเวลานี้นะคะอ่าใครที่เข้ามาชมย้อนหลังก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ของเราเพจของเรานะคะในช่องทางของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้เราก็จะมีภาพอินโฟกราฟิกต่างๆนะคะนำเสนออยู่ในแต่ละวันอยู่แล้วใช่ไหมคะถึงแม้ว่าพรุ่งนี้เราจะพรุ่งนี้เราจะไม่ได้รายงานพยากรณ์อากาศแต่ว่าในช่องทางของศูนย์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามอ๋อนครศรีธรรมราชจะมีอะไรนะคะจะพีคสุดช่วงไหนโอเคคุณพัชรีฝากช่วยจำสุภาวดีนิดนึงว่าคุณอนุสราอยู่หัวไซนครศรีหัวไซเป็นยังไงคะคุณพัชรีคะ
หัวไซก็วันนี้ก็ยังใกล้ๆกับโซนเมืองนะคะแต่ว่าโซนหัวไซอาจจะมีฝนฟ้าคะนองตอนเย็นถึงตอนค่ำได้อยู่นะคะแต่ก็มาฝากโซนเมืองสงขลาแหละนะคะ
อืม อืม อื
นิดหนึ่งนะคะค่ะ
ม อืมหัวไซก็อยู่ที่เดียวกับคุณ อะไรนั้นชัยบุรีใช่ไหมคะชัยบุรีสุราษฎร์ใช่ไหมคุณบัวชัย
อ่ะใช่แต่ว่าบ้านเขามาทางหัวไซด้วย
หัวไซเอ่อจะได้จำหัวไซหัวไซเขามีอะไรโดดเด่นมั้งอะคะ มันเป็นมันเป็นทางผ่านที่เราจะไปนครใช่ป่ะ
อ๋อ ทางผ่าน ใช่ค่ะถ้าไปหัวไซนี่คือพาเด็กไปดูกังหันลม
ฮะเป็น อย่างเดียวใช่ไหมอ๋อเส้นนั้นใช่ไหมเส้นสวยๆ
ใช่ ใช่
อ๋อจำได้แล้วคุณอนุสรา <laughs> เห็นไหม มันต้องชวนดิฉันคุยอ๋อใช่ มันจะเป็นเส้นทางที่สวยงามแล้วก็เหมือนเมืองนอกเลยเหมือนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ที่มีกังหันลมแต่บ้านเขามันจะเป็นกังหันลมที่แตกต่างจากบ้านเราใช่ไหมคะบ้านบ้านเรานี่จะค่อนข้างเป็นกังหันลมที่ดูแบบธรรมชาติแล้วมันพิ้วปลิวสวยเด็กๆชอบไปถ่ายรูปกันใช่ไหม <laughs> โอเค โอเค
เข้าไปดูเมือง
ประมาณนั้นโอเคขอบคุณนะคะโอเคแล้วก็พีคสุดอ่ะพีคสุดช่วงไหนตอบอีกหนึ่งคำถามค่ะ นครหัวไซพีคสุดจะช่วงไหนหมายถึงคงหมายถึงฝนใช่ไหมคะฝนจะตกพีคสุดช่วงไหน
อ๋อถ้า ใช่ค่ะ ถ้าถ้าฝนช่วงนี้อะนะคะยังยังไม่มีส่วนที่พลิกหรือเยอะเยอะเป็นพิเศษอย่างช่วงที่ผ่านมาช่วงช่วงก่อนหน้านี้อะนะคะ
อือฮึ
ช่วงนี้อาจจะต้องรอให้ร่องมรสุมนะคะดิดลงมาข้างล่างก่อนเราโซนภาคใต้เราถึงจะได้ฝนอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่อาทิตย์นี้แน่นอนนะคะก็น่าจะถ้าถ้าดูจากระยะในการในการของมวลอากาศนะคะก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็กลางอาทิตย์หน้า
อืม
หลังจากนั้นก็นะเขาเริ่มมีฝนได้เพิ่มมากขึ้นหรือฝนต่อเนื่องขึ้นนะคะ
อุ้ยนันทิยาสวัสดีดีเจอุ้ยนันทิยาจากอุบลราชธานีด้วยนะคะขอบคุณมากเลยดิฉันคุณธนพรเข้ามาในช่วงนี้สุดท้ายพอดีดิฉันรู้สึกเอ๊ะกับคำพูดของคุณพัชรีเมื่อสักครู่
ค่ะ
ดีดลง ล่องมรสุมดีดลงคำว่าล่องมรสุมดีดลงเนี่ยคุณพินทิพย์อยากทราบเหมือนสุภาวดีไหมคะว่ามันความหมายในนักอุตุไม่เป็นไรค่ะคุณธนพรความหมายมันเป็นยังไงคะล่องมรสุมดีดลงอ
อ๋อ
ขยายความ <laughs> อธิบาย
คืออาอาจจะไม่ค่อยใช้คำว่าดีดลงนะคะแต่ว่าเป็นการเคลื่อนตัวลงคือโดยโดยลักษณะถ้าว่าเรายังไม่เปลี่ยนไปสู่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงอ่าตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลมที่พัดมาทางอ่าวไทย
เออ เหนือ อืม อืม
แรงจนจนต่อเนื่องยาวๆนะคะ
อืมอืมฮึ
ตัวร่องมรสุมมันสามารถเคลื่อนขึ้นลงได้นะคะเหมือนอย่างเช่นตอนนี้มรสุมก็จากแต่เดิมที่เราฝนเยอะในช่วงปลายเดือนไอในช่วง
อืม ไปเดือนที่แล้ว
ข้อต่อระหว่างปลายเดือนที่แล้วแล้วก็ขึ้นมานี่อ่า
อืมกับต้นเดือนนี้
ใช่ค่ะ ก็จะเห็นว่าฝนจะเยอะในช่วงที่ผ่านมาซึ่งช่วงนั้นนะคะเรามรสุมจะอยู่ทางด้านภาคใต้ภาคใต้ตอนล่างเนี่ย
อืม
ทำให้ภาคใต้เรามีฝนเยอะนะคะ
อืม อืมอืม
อันเนี้ยก็คือเป็นการเคลื่อนตัวลงนะคะแต่ทีนี้ด้วยมวลอากาศเย็นที่ลงมายังไม่
เออ
ยังไม่เต็มที่ยังมีอ่าอ่อนบ้างลงบ้างเงี้ยค่ะพอมวลอากาศเย็นอ่อนทำให้ร่องมรสุมก็เคลื่อนตัวขึ้นแต่เมื่อกี้หนูใช้คำว่าดีดขึ้นดีดลงใช่ไหมก็เป็นการเคลื่อนตัวขึ้นถอยตัวลงถอยถอยตัวขึ้นนะคะตามตัวมวลอากาศเย็นขึ้นไปนะคะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ฝนนะคะขับขับขยับขึ้นไปอยู่ทางด้านตอนบนของภาคซะส่วนใหญ่ตอนล่างก็มีบ้างแต่เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองแทนแทนที่จะเป็นฝนครึมๆทั้งวันหรือว่า
ค่ะ อืมฮึ อืม อืม
อาจจะมีมากสุดก็อ่าฝนได้ตั้งแต่ตอนบ่ายอย่างเงี้ยตอนบ่ายจนถึงตอนดึกอะไรประมาณนั้น
อืม เอ่อคุณธนพรบอกเสียงสะท้อนในช่องทางใหม่ สะท้อนมากไหมคะคุณคุณธนพรอันนี้เราจบแล้วนะ <coughs> เรารายงานจบแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs>
เอ่อเพราะว่าเมื่อสักครู่ดิฉันก็ลืมลืมเปิดไมค์นู่นนี่นั่นอ่ะโอเคได้ได้ยินเรียบร้อยนะคะครบถ้วนนะคะอ่ะตอบคำถามในสิ่งที่สุภาวดีอยากรู้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะที่วันนี้เราเข้ามารายงานพยากรณ์อากาศจะพยายามให้ทุกวันเสาร์เนี่ยรายงานพยากรณ์อากาศก่อนเที่ยงจะทำให้ภาคบ่ายเนี่ยคนฟังที่ชมไลฟ์อยู่จะได้วางแผนการทำงานได้ถูกนะคะเอาเป็นว่าต้องขออภัยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาชมการนำเสนอแล้วก็การรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ในเช้าวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนเรารับนะคะเดือนใหม่เราเริ่มต้นเดือนใหม่วันนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไว้เจอกันใหม่ ครั้งต่อไปสัปดาห์หน้าไหมคะคุณพัชรีเจอกันวันไหนคะ
ใช่ค่ะสัปดาห์หน้าค่ะ
เจอกัน
เออจะ
สัปดาห์หน้ายังไม่ไม่ไม่ทราบวันนะ
ใช่ใช่สัปดาห์จะจะไม่ได้
<laughs> ยังไม่รู้วัน
จะไม่ได้จะไม่ได้
จะไม่ได้โอเคคุณธนวันสวัสดีค่ะโอเค
จะไม่ได้ไม่ได้ขอโทษ
อ่าทางนู้นไม่มีอะไรอ่าโอเคเรียบร้อยทุกคนคุณพินทิพย์ก็ส่งดอกกุหลาบมาให้เรียบร้อยขอบคุณนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ค่ะคุณพัชรีคะวันนี้ขอบคุณอ่ามากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะและนี่คือรายงานพยากรณ์อากาศที่เรานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังสดในเช้าวันนี้ขอบคุณคุณธนพรขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
เสด็จสู่สวรรคาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้